ยกขาขวาขึ้น และหายใจออกเอามือทำตะขอที่นิ้วโป้งเท้า หายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงและหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้ากลับมาค่ะและหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้า หายใจเข้ายกขาซ้ายนะคะและหายใจออกเอามือทำตะขอที่นิ้วโป้งเท้า หายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงและหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้ากลับมาหายใจออก take back your hand ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้า หายใจเข้ายกขาขวามาพาดหน้าขาซ้ายจากนั้นตามองต่ำวางมือเต็มและวางหน้าผากชิดเข่าลงไป ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าค่ะ และหายใจออก หายใจเข้าอนัตตซ้ายยกขาซ้ายมาพาดหน้าขาขวาตามองต่ำและวางมือเต็มพร้อมวางหน้าผากชิดเข่า ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าปลดลงหายใจเข้าดันลำตัวขึ้นและหายใจออกนะคะอุกตาอาสนะ เริ่มจากหัวใจนะคะ พนมมือกลางอกยืนตัวตรงในท่าภูเขาเท้าชิดนะคะวางแขนข้างลำตัว หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกทะลาลมลงมา วางมือไว้ที่พื้นและวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกจัมแบก จัตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแลขึ้น หายใจออกสุนัขแลลง มองตรงไปด้านหน้าจำสู่อุกตาอาสนะ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ ตามองต่ำวางมือเต็มสถานะเข่าอย่างงอจำแบกจตุลังคา Upward dog Down dog วางขาวางเข่ามาปากาอาสนะใส่ไกลกันค่ะจิ้มปาก ขึ้นมาน้องแหวนเร็วรวดเร็วส่งพลังด้วย ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าจำแบก จตุลังคา Upward dog Down dog วางลำตัวลงสู่ ตะกแตน สลางคอาสนะ หายใจเข้ายกขึ้น ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่และห้าปลดมือไว้กลาง ไม่พักขาค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าวางหลังเท้าล่าง upward dog หายใจออกโด่งสะโพกสูงสู่ท่าสุนัขแลนม วางลำตัว สู่ทนุราอาสนะ หายใจเข้ายกขาทั้งสองข้างนะคะและหายใจออกไปจับที่ข้อเท้า หายใจเข้ายกขึ้นมีเพียงหน้าท้องเท่านั้นที่สัมผัสพื้นค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้านะคะปลดมือไว้กลางอกปลดปล่อยพลังงานออกไป Upward dog Downward dog วางลำตัวลง บาชัวธนุราอาสนะ หายใจเข้ายกขาขึ้น และหายใจออกหายใจเข้ายกขึ้น ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจออกพลิกมาฟ้า ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และหายใจเข้ากลับมาและหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และหายใจเข้าพลิกกลับมาหายใจออกปลดปล่อยพลังงานปลดมือมา Upward dog Downward dog มองตรงไปด้านหน้านะคะสู่อุตราอาสนะจ้ามา อือพนมมือกลางอก ดันสะโพกสูง หายใจเข้าท้องโต หายใจออกท้องฟ้า จากนั้นนะคะมาเท้าเอว หายใจเข้าค่ะและหายใจออกลงไปทีละข้าง รับรู้ความรู้สึกนะคะประเมินความสามารถของตัวเองและทำตามความสามารถดันสะโพกไปด้านหน้าและทิ้งศีรษะลงไปและดันลำตัวไปด้านล่างค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสองเยี่ยม นับสามไม่ยอมไปไหน นับสี่ และหายใจเข้ากลับมาหายใจออกตามองต่ำวางมือเต็ม jump back จัตุรัง Upward dog Down dog and child pose และต่อดอกไป handstand กัน ตบมือเยี่ยมมากเก่งแข็งแรงมาก นะคะ handstand ต่อบอก ไม่ได้ฝึกนานแล้ว เดี๋ยวเข้าหม้อหมดเดี๋ยวอาจารย์จะจะ move ไอ้นี่ก็หน่อย
เหนื่อยจังเลย
<laughs> ให้เหนื่อย
เอาต้นไม้
อาจารย์ move ให้นะ เพราะว่าวันนั้นแม่บ้านเขาก็จะ move ให้แต่อาจารย์บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวจะใช้เครื่อง move
Number one.